มาดูเรื่องนี้ที่อมรินทร์ทีวีนำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งเป็นดาว TikTok นะฮะพาลูกชายไปร้องขอความเป็นธรรมเพราะลูกชายไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ภาพที่แม่ต้องมาเห็นตามกล้องวงจรปิดในห้องน้ำลูกไปเข้าห้องน้ำแล้วเมามากก็เลยตามเพื่อนให้มาช่วยดึงประตูไว้หน่อยจับประตูไว้นิดนึงกลายเป็นว่ามีคนไปแจ้งการ์ดว่าวัยรุ่นเข้าไปเสพยาเคไปดมกันในห้องน้ำ2คนการ์ดมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงบรรเลงเพลงหมัดเข้าใส่นะฮะแล้วก็กระชากลากตัวออกไปกระทืบข้างนอกล่าสุดคุณผู้ชมครับ คุณกันจอมพลังพาคุณนวรัตน์ภูรินทร์ภูวดล เป็นคุณแม่ของคนเจ็บน้องที่ถูกหิ้วปีกออกมาตามคลิปทางขวามือเนี่ยไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยเพราะสิ่งที่แม่กังวลคือมีตำรวจคนหนึ่งมาบอกแม่บอกเบาๆหน่อยนะแม่เรื่องให้ข่าว
อ้าว
แม่ก็บอกอ้าว
ทำไมอะ
ก็ คือมีคนแจ้งบอกว่าเจ้าของร้านนี้รู้จักตำรวจ ผู้ใหญ่หลายคนในจังหวัด
โอ้อย่างนี้โดนข่มขู่นะฮะ
แม่ก็เลยบอกแล้วอย่างนี้คือยังไงลูกฉันเจ็บขนาดนี้ตรวจร่างกายแล้วก็ไม่พบสารเสพติด แต่กลายเป็นว่าต้องมากลัวคนอื่นที่มาข่มขู่แบบนี้เหรอวันนี้เดินทางไปพร้อมกับกันจอมพลังยื่นหนังสือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย
ก็ยังร้อนใจเรื่องคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจค่ะที่ว่าเขาตะคอกกับเราว่าทำไมเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาไม่ ปกป้องลูกเราบ้างหรือไม่ห้ามปรามคนที่ทำร้ายร่างกายเลยหรือไม่ระงับเหตุอะไรเลยแล้วเขาก็ตะคอกเราว่าเนี่ยลูกเราไปต่อยเขาก่อน ถ้าเจ๊ยังไม่จบเรื่องเรื่องมันใหญ่แน่ขนาดคนที่เขาโดนต่อยก่อนเขายังไม่พูดอะไรเลย ลูกเราโดนซัดน่วมแต่ให้เราหยุดพูด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทางตำรวจบางนายค่ะโทรมาบอกว่าให้เราเบาๆเรื่องนักข่าวลงบ้าง เราก็ แล้วก็เรื่องสหที่ตำรวจที่เป็นกาดที่เป็นสหเนี่ยค่ะกังวลว่า มันจะไม่ไปไหนอะค่ะ เจ้าของร้านเขาดูดีค่ะเขาเข้ามาขอโทษเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินการกับลูกน้องในร้านของเขาแล้วก็จะ ตามตัวคนที่ทำร้าย ร่างกายมาให้ได้อะค่ะ เขาก็จะเยียวยาให้อะไรให้ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ห่วงกับเจ้าของร้านเราห่วงกับตัวการ์ด
คือคุณแม่บอกเลยนะฮะภาพทางขวามือเห็นแล้วก็ช้ำใจแต่ต้องขอบคุณทางร้านแม่ไม่ห่วงเพราะทางร้านบอกเลยจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็ให้การ์ดคนนี้พ้นสภาพแต่ที่แม่กังวลคือตัวการ์ดเนี่ยจะย้อนกลับมาหรือเปล่า
ครับ
อืม
จะทำอะไรหรือเปล่าเพราะบ้านกับร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนกันนี่เอง
ใช่
นั่นสิฮะแล้วก็มีการข่มขู่ว่าโอ้โหนี่รู้จักตำรวจผู้ใหญ่อีกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องร้องตำรวจส่วนกลางให้ช่วยเหลือให้ความเป็นธรรมนะครับ
อ๋อ ครับ